สร้างแพทเทิร์นปกบัวแหลมแบบง่ายๆ หากินขี้มอสไตล์แม่หม่องตัดชุดสวย ในส่วนของการทำปกนะคะ เราจะทำปกบัวเนาะแล้วก็แบบง่ายๆเลย ที่ ชุดที่แม่หม่องทำอ่ะอันนี้คอจะ ไม่ลึก อันนี้คือกรอบคอของเราเนาะ กรอบคอของเรา ที่เราสร้างเสร็จแล้ว อันนี้เป็นกรอบคอของเรา คราวนี้ คราวนี้ปกบัวนี้เราก็จะทำห่างคอมาสัก สองเซนครึ่งอ่ะทำสองเซนครึ่ง เสร็จแล้วเราก็โค้งมานี่อ่ะเราทำคอลึกนะทำตามตัวนี้เลย ถ้าใครอยากได้ลึกกว่านี้ก็เอาเอาลงมาลึกเนาะ ใครอยากได้ไม่ลึกก็เอาเท่าแม่หม่องถ้าสมมุติว่าเนี่ยลงจากกรอบคอ สี่เซนติเมตรเนี่ย สี่เซน อ่ะ แล้วก็เริ่ม เริ่มเริ่มทำปกเนี่ย ตรงนี้เท่าไหร่หนึ่งเซนอ่ะหนึ่งเซนกับอีกนิดหน่อยได้หนึ่งเซนครึ่ง เอาให้ทะลุกรอบนี้ อย่าให้ทะลุกรอบของ ตัวนี้เนาะสมมติเราเริ่มปกจากตรงนี้ อ่ะทีนี้เราเราต้องการทำปกแหลมจริงๆแม่หม่องทำปกแหลมแม่หม่องไม่ได้วัดหรอกแม่หม่องก็วาดเนาะ วาด กี่เส้นก็ได้ลอง อืม แบบลอง เนี่ย อ่าแบบลองวาดดูว่าให้มันแบบพอมันเสร็จแล้วให้มันตกประมาณครึ่งไหล่ประมาณเนี้ยนะ ประมาณครึ่งไหล่หรือน้อยกว่าอย่างเงี้ยแม่หม่องก็วาดไว้ วิธีวิธีคิดนะคะ แล้วผมก็วาดวาดดูว่าเออมันน่าจะ พอได้สมมติอันเนี้ยมันถูกคอเบนขึ้นมามันก็จะสมมติมันตกตรงนี้มันก็จะเอียงขึ้นมาอีกนิดนึงเวลาเราใส่เวลา เวลาอ่าเราพับปกด้านหลังเนาะมันมันมันก็จะกระดกขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะตกอยู่ประมาณนี้อ่าคิดไว้ในใจนะคะเราจะคิดประมาณนี้เนาะ แล้วแล้วเวลาเราทำเสร็จแล้วเราไปขึ้นหุ่นดูเราก็ค่อยเช็คอีกทีนึง เนาะถ้าเรามีหุ่นถ้าเราไม่มีหุ่น อ่า คอเพื่อนเนาะ ไม่ไม่ไม่มีคอเพื่อนก็อ่าลองทำเสร็จแล้วขึ้นกับตัวเราเนาะถ้าถ้า มันไม่ดียังไงก็เปลี่ยนเปลี่ยนปกใหม่ถ้าเรายังไม่ชอบเนาะแต่เราจะได้ทำงานหลายครั้ง อ่ะแต่แม่หม่องจะให้ตัวนี้มันจะได้เหมือนที่แม่หม่องทำเนาะแม่หม่องก็จะวัดลงมาว่า อ่าลึกเท่าไหร่ให้มาถึงแนวนี้เนาะลึกเท่าไหร่ ลึกมา หกเซนครึ่งจากจุดนี้ หกเซนครึ่งแล้วลึกไปจากตรงนี้ หกเซนอ่ะจุดไว้อ่ะเสร็จแล้วเราก็ วาดปกลงไป วาดปกลงไป แล้วเราก็เอาเอาให้มันอ่ะประมาณครึ่งลาย นะ วาดเป็นแนวแนวไว้เนาะ แบบนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยถ้าทำแบบนี้ ทำแบบนี้เราก็จะ ได้ เออรู้ว่าประมาณนี้เสร็จแล้ว ปกมันจะต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ อันนี้เราก็ขีดอันนี้ว่าอันนี้เผื่อที่มันพับหลูบลงไปในคอนะพับปุ๊บลงไปในคอเนี่ยแบบเนี้ย ที่มันจะพับลงไปในคอแบบนี้ ส่วนนี้เนาะ เราก็ขีดขึ้นมาจากด้านนี้ อ่ะ เราก็กำหนดมาขีดขึ้นมาจากด้านนี้เท่าไหร่อ่ะ สองจุดห้าเนาะ สองจุดห้ามันก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ขีด ขีดเป็นคอสำรองมาแบบนี้เนาะอันนี้คอเดิมเราอันนี้คอเดิมเราเนาะคอเดิมเราเราก็ อ่ะไม่มองไม่มองลืมบอกคอเดิมคอเดิมเราเนี่ย เดี๋ยวเอาสีใหม่เนาะ ว่าคอเดิมเราเนี่ยจากจุดนี้มานี่เราก็ ขีดตรงขึ้นไป แบบนี้ เราก็ แบ่งครึ่งหนึ่ง เราก็เอาลงมาครึ่งเซนแล้วเราก็วาดโค้ง ปื๊ด มาแบบนี้ อ่ะเราก็จะได้รูปคอเนาะ อ่ะมาอันนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราได้เส้นนี้แล้วเราก็เช็คอันนี้นะ เราก็เช็คเส้นคอของเราว่าได้เท่าไหร่ เช็คเส้นคอ มันได้สิบสองจุดสองห้าเราก็จำไว้สิบสองจุดสองห้า เนี่ยอันนี้มันจะขาดไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราเราเรามาเติมขึ้นเนี่ย แล้วก็ ก๊อปมันลงไป เอาไม้บรรทัดตรงนะตรงเนี้ย ตรงๆ แล้วเราก็ขีดตรงนี้ ขีดตรงนี้ แล้วก็แท็กไว้ตรงนี้รูปคอของเรา แท็กไว้เฉยๆอ่ะแล้วเราก็ขีดเส้นลาย เสร็จแล้วเราก็ได้แล้ว เราก็ได้แบบนี้แล้วเนาะ อืมเราก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็ขีดตรงขึ้นไป จุดนี้ อ่าเราวัดตรงนี้ให้ได้ สิบสองจุดสองห้า เหมือนที่เราวัดรูปคอเนาะเนี่ย ยกอันนี้มาเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะวัดอีกทีหนึ่ง สิบสองจุดสองห้า เอาทางนี้เอาทางที่มันเต็ม อืมสิบสองไม่ใช่สองห้า อันนี้ก็ทำสิบสองเหมือนกัน แล้วก็ติ๊กไว้เนี่ยเราจะได้ตรงไหล่ของเราเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยคอหลัง คอหลังเราเช็คมา สมมุติเก้าเซน เก้าเซนจริงหรือเปล่าอ่ะ สมมติ เก้าเซน เนาะ เราก็ขีดขึ้นไปเก้าเซน แบบนี้ มัดง่ายจริง เก้าเซนทีนี้ <coughs> เราต้องการให้มันโค้งนิดนึงนะเราก็จะเอาออกสัก กระเบียดอ้วนๆนะแล้วเราก็โค้ง โค้งจากตรงนี้มาตรงนี้ เอาอันนี้อ่ะหรือเอาอันนี้ก็ได้ เราเราก็อันเนี้ยมันมาอย่างนี้เราก็ ให้มันได้รูปโค้ง นิดนึง นิดเดียว ไม่ต้องแก่ก็ได้เดี๋ยวมันจะหักไป นะ อ่าเดี๋ยวมันจะหักไป ปกนี้เราจะวางตัดด้วยผ้าเฉลียงเนาะเกณฑ์เฉลียง นี่เราก็จะได้อันนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ ตั้งฉาก ตั้งฉากจากตรงนี้ มันก็จะชี้ขึ้นนิดหน่อย แล้วเราก็ทำ ปกรูปนี้พอพอพอเราคัดออกมาจากตรงนั้นแล้วอุ้ยรู้สึกเออเหมือนมัน เหมือนมันเล็กไปนะ เออเรารู้สึกเหมือนมันเล็กไปเราก็เอาออกนะเอาออกสักหน่อยเล็กไปว่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยถ้าเราไปขึ้นหุ่นดูแล้วรู้สึกปกมันปลายแหลมมากเราเราเย็บยาก เราก็ ตีให้มันชิ่งขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้เวลาแนวพับปกเราก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็จะเหลือประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกซะ เราเช็คดูก็ได้ว่า เราชอบแค่ไหน อ่ามันสวยหรือเปล่าเราก็ ก๊อปเป็นสองอันเอามาต่อกัน อันนี้มันซิปหลังนะซิปหลังเราจะต้องตัดทีละครึ่งแต่เวลาเราเช็ค เราก็เอามันต่อกันแล้วก็เช็ค กระดาษมันก็จะแบบเช็คแล้วมันก็จะได้ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนในผ้าหรอกมันจะไม่สวยสู้ผ้าเนาะเพราะว่ามัน มีความแข็งใช่ไหม แต่ว่ามันก็เป็นแนวแนวได้ เราก็ไปเช็คมันเสีย ถ้าเป็นปกที่เอ่อ ไม่ใช่ซิปหลังอะ ที่เป็นกระดุมหน้าอ่ะเราก็จะต้องต่อแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราเห็นมันหักแบบนี้เราจะต้อง แต่งมันขึ้นเนาะ แต่งมันขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่ ตัดมุมมัน เสร็จแล้วเราก็ เอาไปขึ้นหุ่นดู ไม่มีหุ่นเราใส่คอเพื่อนนะ วิธีวิธีทำนะหมายถึงถ้าไม่ทำตามของแม่หม่องอ่ะ อ่าเราอาจจะเจอคออื่นที่เราอยากได้แบบ สัดส่วนมันจะไม่เท่านี้ถ้าคนที่แบบตัวใหญ่คอมันก็จะต้องลึกกว่านี้นะคะแต่ก็เอาไว้เป็นแนวแนว แบบนี้เนาะเราก็ไปขึ้นหุ่น อ่า หรือตอนนี้ไม่ขึ้นหุ่นตัดลองจริงไปเลยก็ได้ไม่สวย ไม่สวยเปลี่ยนปกใหม่ นะ ไม่สวยเราก็เปลี่ยนปกใหม่อันนี้วางผ้าเฉลียงนะคะ โอเค